สวัสดีค่ะ วันนี้ Sexy Branding พาทัวร์จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับแบรนด์ The Waffle ให้มากขึ้น ว่าทำไมถึงเป็นตำนานธุรกิจแฟรนไชส์พันล้าน วันนี้เรามีสัมภาษณ์แบบ Exclusive สุดๆ กับเจ้าของแบรนด์ The Waffle Generation ใหม่ ไปทำความรู้จักกับแบรนด์ The Waffle ให้มากขึ้นพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ตูนระยากรพนินรากุลนะคะ เจ้าของแบรนด์ The Waffle ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์ได้ยังไง
ก็จริงๆ แบรนด์ The Waffle นะคะ เป็นธุรกิจของครอบครัวเนาะ ปีนี้เข้าสู่ปีที่ 19 แล้วค่ะ ซึ่งตูนก็เหมือนเป็น second generation เนาะที่แบบมาดูแลThe Waffle Franchise ค่ะ
อยากเริ่มต้นธุรกิจต้องทำยังไงคะแบบการริเริ่ม
จริงๆ คืออย่างแรกถ้าสนใจที่จะเริ่มทำธุรกิจก็อาจจะต้องศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจที่ตัวเองสนใจก่อนเนาะศึกษาตลาดว่า ทำเลที่เรามีหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เราต้องการที่จะขายเนี่ยเป็นใครอะไรเงี้ยต้องศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคก่อนในเบื้องต้นอะไรเงี้ยค่ะ
ธุรกิจแฟรนไชส์อะไรเงี้ยต้องทำยังไงบ้างขั้นตอน
ใครที่แบบ มีเงินเก็บหรือว่ามีเงินลงทุนเนาะแล้วก็อยากเริ่มต้นธุรกิจแบบที่เรียกว่า ความเสี่ยงน้อยละกัน จริงๆอะแอบแนะนำเป็นธุรกิจในรูปแบบของแฟรนไชส์ตัวแฟรนไชส์ซอร์หรือว่าเจ้าของธุรกิจอะค่ะได้ลงมือทำแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจแฟรนไชส์ไปเรียบร้อยแล้วก็ถึงมาส่งต่อความสำเร็จให้กับแฟรนไชส์ซีหรือว่าผู้ลงทุนต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นการลดความเสี่ยงที่เราไม่ต้องไปเริ่มต้นธุรกิจด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนึ่งคือแฟรนไชส์จะมี branding ให้อยู่แล้ว มีตลาดให้อยู่แล้ว
ฝากแรงบันดาลใจคนที่อยากทำธุรกิจนะคะ
ก็สำหรับคนที่อยากเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ จริงๆก็ อยากจะแนะนำว่าให้เริ่มต้นในแบบที่ เราเจ็บตัวน้อยละกัน หมายถึงว่าถ้าเรามีเงินลงทุนไม่มากเนี่ยเราก็เริ่มจากเงินลงทุนเท่าที่เรามีก่อนอย่าไปแบบเหมือนทำอะไรที่มันใหญ่เกินตัวจะดีกว่า เพราะว่าในเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเราก็อาจจะแบบเวลาถ้าเราลงทุนเยอะเงี้ยเจ็บตัวมันก็อาจจะแบบถ้าลงทุนเยอะอาจจะเจ็บตัวมากละกันเนาะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ